สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนกันนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่ากลางวันกลางคืนนั้นเกิดขึ้นอย่างไรเอ่ย เคยสงสัยไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะ ไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนกันก่อนเลยนะคะ การที่โลกหมุนรอบตัวเองนะคะ นักเรียนและโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้เกิดปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันนะคะ นักเรียนก็ยังทำให้เกิดการเกิดช่วงเวลากลางวัน โดยเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลากลางวัน แต่เราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลากลางคืน สำหรับกิจกรรมที่ครูจะพานักเรียนนะคะ ไปดูในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการเกิดกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 203 นะคะ แล้วเราจะไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเรามาช่วยกันตั้งสมมุติฐานเกี่ยวกับกิจกรรมนี้กันก่อนเลยนะคะ โดยปัญหาของกิจกรรมนี้นะคะนั่นก็คือช่วงเวลากลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนลองมาช่วยครูตั้งสมมุติฐานสิคะ ว่าเราจะตั้งสมมุติฐานว่าอย่างไรดี สำหรับสมมุติฐานของครูนะคะ นั่นก็คือช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง สมมุติฐานของครูจะเป็นจริงไหมนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำกิจกรรมในวันนี้กันเลย
เรื่อง กลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลองอธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปวิดีโอการทำกิจกรรมหรือการทดลองเกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนกันไปแล้วนะคะในนักเรียนลองมาเขียนผลการสังเกตจากคลิปวิดีโอสิคะว่านักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในคลิปวิดีโอนะคะสำหรับการทดลองข้อที่1นะคะเปิดไฟฉายนะคะส่องไปยังลูกโลกโดยที่ยังไม่หมุนลูกโลกในคลิปวิดีโอเมื่อเราเปิดไฟฉายนะคะส่องไปยังลูกโลกนักเรียนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ จะสังเกตเห็นว่าลูกโลกนะคะด้านที่ถูกไฟฉายส่องนะคะจะสว่างแต่ด้านตรงข้ามนะคะจะอยู่ในความมืดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะการทดลองข้อที่2นะคะก็คือเปิดไฟฉายนะคะส่องไปยังลูกโลกแล้วหมุนลูกโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา1รอบนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะในคลิปวิดีโอ คำตอบนะคะนั่นก็คือลูกโลกนะคะด้านที่มืดนะคะจะค่อยๆได้รับแสงสว่างนะคะและด้านที่สว่างนะคะก็จะค่อยๆมืดลงนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสังเกตเห็นเหมือนครูไหมคะ นักเรียนก็สังเกตเห็นอะไรบ้างนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปในผล การสังเกตได้เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้บันทึกผลการสังเกตลงไปในตารางแล้วนะคะ เราลองมาช่วยกันสรุปผลการทำกิจกรรมดูสิคะ จากการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะพบว่าโลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดอะไรคะนักเรียน คำตอบก็คือทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ โดยซีกโลกด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นช่วงเวลาใดคะ คำตอบนั่นก็คือช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนซีกโลกด้านที่หันออกจากดวงอาทิตย์นะคะ จะเป็นช่วงเวลาใดเอ่ย ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนจากการที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปวิดีโอการทำกิจกรรมหรือการทดลองเกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนนะคะ ก็ทำให้นักเรียนทราบแล้วนะคะว่ากลางวันกลางคืนนะคะ เกิดจากการที่โลกนะคะหมุนรอบตัวเองนะคะ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ โดยด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ แล้วเกิดเป็นช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนด้านที่หันหลังให้ดวงอาทิตย์นะคะ จะไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะเกิดเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ โดยการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ โลกนะคะจะหมุนรอบตัวเอง 1 รอบนะคะ ใช้เวลา 24 ชั่วโมงนะคะ หรือ 1 วัน ซึ่งเป็นช่วงเวลากลางวัน 12 ชั่วโมง และช่วงเวลากลางคืนนะคะ 12 ชั่วโมง ซึ่งปรากฏการณ์การเกิดกลางวันกลางคืนของแต่ละประเทศบนโลกของเรานะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมลองทำดูนะคะ ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ หน้า 202 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า 202 นะคะ โดยคำชี้แจงในการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และกากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะคะ เราไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ เขากล่าวไว้ว่าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะทำให้โลกเกิดช่วงเวลากลางวัน นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบนะคะนั่นก็คือถูกนั่นเองค่ะ เพราะดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ นักเรียนจะทำให้เกิดเป็นช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าดวงอาทิตย์ตกนะคะ จะทำให้เกิดเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ดวงอาทิตย์โคจรรอบโลกจึงทำให้เกิดกลางวันกลางคืน นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบนะคะนั่นก็คือผิดนั่นเองค่ะ เพราะการเกิดกลางวันกลางคืนนะคะ เกิดจากการที่โลกนะคะหมุนรอบตัวเองเกิดจากการที่โลกนะคะหมุนรอบตัวเอง ต่อไปข้อ 3 นะคะ ช่วงเวลากลางวันบนโลกนะคะ จะมีระยะเวลา 24 ชั่วโมง นักเรียนลองสังเกตข้อความนี้มีอะไรที่ผิดไปหรือเปล่าคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบนั่นก็คือผิดนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตคำว่ากลางวันนะคะ เขาบอกว่าช่วงเวลากลางวันบนโลกของเรามีระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเป็นข้อที่ผิดนะคะ เพราะว่า โลกของเรานะคะจะใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือ 1 วัน ซึ่งจะแบ่งเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ แค่ 12 ชั่วโมง และช่วงเวลากลางคืนนะคะ อีก 12 ชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ โลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เพียงด้านเดียว ด้านที่ได้รับแสงนะคะ จะเกิดเป็นช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงนะคะ จะเป็นช่วงเวลากลางคืน นักเรียนคิดว่าข้อความนี้กล่าวถูกหรือผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบนะคะนั่นก็คือถูกนั่นเองค่ะ เพราะโลกของเรานะคะจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เพียงด้านเดียว ซึ่งด้านที่ได้รับแสงนะคะ นักเรียนจะเกิดเป็นช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงนะคะ ก็จะมืดและจะเกิดเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายกันนะคะ โลกนะคะมีลักษณะเป็นทรงกลมทำให้พื้นที่ทั้งหมดบนโลกนะคะ ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ จึงเกิดเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนพร้อมกันทั่วโลก นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบนะคะนั่นก็คือผิดนั่นเองค่ะ เพราะว่าโลกของเรานะคะ นักเรียนจะเกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศนะคะก็จะอยู่ตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จึงทำให้ซีกโลกที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ จะเกิดเป็นช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงนะคะ ก็จะเกิดเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โลกของเรานะคะจะไม่เกิดช่วงเวลากลางวันกลางคืนพร้อมกันนะคะ นักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนกันไปแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอครูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมในหนังสือเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วกลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย